ถ้าเกิดว่าได้เล่นซีรีส์วายอยากเล่นคู่ใครมากที่สุด
ครับ ก็เล่นกับชิมอนนะครับเพราะว่าเราเคยทำงานกับน้องมาแล้วแล้วก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันแล้วก็
ค่ะ
อืม
เหมือนแบบว่า พอทำงานด้วยกันมันคลิกกันระดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่า
แต่เราชอบผู้ใหญ่ไม่ใช่หรอ ไม่อยากเล่นแบบผู้ใหญ่หรอ
พี่ซีรีส์วายแล้วต่อซีรีส์ X เลยใช่ไหม จริงหรือไม่ที่เวลาปลื้มมากรุงเทพส่วนใหญ่ชิมอนจะขับรถไปรับหุย
ไม่จริง
ชิมอนไม่เคยรับหรอ
ไม่เคยขับรถมารับเลย คือปกติผมอยู่เชียงใหม่อ่ะ
เออ
ใครมาก็แล้วแต่ผมจะขับรถ
ไปรับเขา
ไปรับ แล้วผมมากรุงเทพ นั่งแท็กซี่ไปคอนโด
ไม่เคยรับ
ไม่มีใครมารับเลยไม่แต่อาจจะมันรถติดนะจะไม่สะดวกอะไร
ไม่เพราะว่ากรุงเทพอ่ะ มีทุกอย่างมันเดินทางสะดวกไง
อ่าฮะแล้วเมมเบอร์ชิมอนว่าอะไรในโทรศัพท์
น้องชิมอนเนี่ยครับ
พี่เมมน้องปลื้มว่าอะไร
ก็ต้องน้องปลื้มสิจะให้บอกว่า darling เหรอ
น้อง